งานนี้ต้องบอกเลยว่าพียุทธโดนน้องไบร์ทแกงแล้วนะคะความลับครึ่งล่างสรยุทธที่แท้ใส่ขาสั้นจัดรายการน้องไบร์ทแกงฉ่ำมากๆค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าคู่นี้เขาน่ารักจริงๆแล้วค่ะกับล่าสุดเผยความลับสรยุทธที่เข้าใจผิดกันมานานในการจัดรายการนึกว่าใส่เต็มยศพอเข้าไปห้องน้ำทีเดียวรู้เรื่องค่ะส่วนน้องไบร์ทเองก็แกงต่อที่ใส่แบบนี้เพราะว่าพี่เขาเนี่ยตื่นสายทางด้านของสรยุทธเรียกได้ว่าเป็นผู้ประกาศข่าวสุดยอดเลยนะคะกับ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมารายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอจัดทาง YouTube ต่อจากรายการเล่าข่าวเช้านี้สรยุทธจัดรายการแบบปั่นๆจนชาวเน็ตขำกันทั้งโซเชียลโดยเฉพาะเรื่องการเอาเพลงของพรรคการเมืองแต่ละพรรคมาประกอบข่าวในการจัดตั้งรัฐบาลและถามคุณดูว่าเข้ากันไหมตามที่เสนอข่าวกันมาขณะเดียวกันในช่วงจัดรายการสรยุทธบอกว่าขออนุญาตท่านผู้ชมไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าดื่มน้ำเยอะน้องใบก็เป็นพยานนะส่วนน้องใบก็หัวเราะร่าแล้วบอกว่าใบก็ปวดเหมือนกันจากนั้นสรยุทธก็บอกน้องใบว่าควรอ่านข่าวไหนบ้างระหว่างเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็เดินออกไปทันทีบอกให้ตากล้องตัดภาพตัวเองออกไปด้วยเพราะว่าใส่ขาสั้นมาส่วนน้องไบร์ทแย่กลับบอกให้ตากล้องนั้นตัดให้เห็นนะด้วยเหตุนี้ทำเอาเราเห็นเบื้องหลังพีคกันมากๆเลยค่ะจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันเลยค่ะ